สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศ ทาสี มีแต่สองคืนมาอัปเดต <laughs> เจ้าของบ้าน อัปเดตตะเกียเอามานี่ลงสีจริงครับสีจริง ต้องขอบคุณพี่น้องหลายท่านมันคอมเมนต์มาบอกว่า มันแคบ อย่าเล่นสีมันจะเบิงแคบถ้าบ้านหลังหน่อยนะ ก็เลยทาสีขาวครับ มันนี่ลงสีจริงสีขาวแต่บ่รู้ว่าขาวอีหยัง มันขาวควันบุหรี่กับโบแมนครับมันกับแบบเป็นขาวแบบอยากออกเทาๆนิดนึง จังกับเบิ่งว่าทาออกมาแล้วมันสิเป็นจังได ก็เอาเน้นเรียบๆครับ เน้นเรียบๆไฟก็จะเป็นสีดำตัด แล้วทีนี้ กรอบรูปนั่นนั่นนี่นี่มาใส่ตกแต่งเนี่ยผมจะ งามเองครับอยู่ที่เขาตกแต่งครับ กะว่าสิให้ท่าน ปีใหม่ครับ ปีใหม่ได้ขึ้นอยู่ปีหน้าให้ได้ขึ้นมาอยู่บ้านเจ้าของครับบ้านหลังนี้ ใกล้นะครับใกล้ละเดี๋ยวเก็บสีจริงมื้อนี้มื้ออื่นสีใส่นี่ครับ เป็นบัวล่าง เป็นบัวแล้วก็ มันคือสีเรียบร้อย ห้องนี้กันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดใช้บัว ห้องนอนครับแคบจังหน่อยครับนี่ ท่าสีนี่ปุ๊บมันก็เลยเวลาเหลี่ยมสีนี่จะงามงามอีกแบบนึงครับ ระเบียงก็เสร็จแล้ว ให้ไปลองดูระเบียง เดี๋ยวทาลงสีจริงครับระเบียงเนี่ยทาลง สีเหล้าเนี่ย หรือสีที่กันเนี่ยเดี๋ยวลงสีจริง แล้วก็พื้นเนี่ยเอาไว้ท่าสุดท้าย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปเซ็ตปุ๊บเนี่ยมันก็สิบ่แล้วครับ ก็เดี๋ยวถ้าติดฝ้าถ้าฝ้าเสร็จค่อยทาตัวนี้ เราค่อยมาทาพื้นสุดท้ายหมู่ก็คือสีเสร็จครับคือสิได้อยู่เลยล่ะ แล้วก็บันไดยังบันไดก็ซื้อมาไว้ละ ซื้อไม้ซื้ออย่างมาพร้อมละนะครับทาสีกันต่อ โอ้ช่างโหน่งกำลังเก็บมุมเรื่องไหน มื้อนี้เฮ็ดกันอยู่สองคนกับช่างโหน่งครับ ช่างโหน่งบ่ใส่หมวกครับมื้อนี้ นี่ก็เป็นไฟเฮา กะสีขาวทั้งหลังครับแบบเรียบๆครับหลังบ่ใหญ่ก็เน้น แบบเรียบๆนะครับเวลาใส่ไฟก็เป็นสีดำตัดครับ มันก็สิแบบ เด่นๆ เป็นหลังเล็กๆครับ กะว่าสิฟ้าวเฮ็ดให้ ได้ทันมาอยู่ปีใหม่ครับจริงๆก็ขึ้นไว้แล้วครับขึ้นเอามือไว้แล้ว ห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อยครับห้องน้ำก็เหลือเก็บสีฝ้านิดนึงครับ ห้องนี้ก็ เป็นห้องนอนครับ สีจริงลงเรียบร้อยครับเป็นสีหัวเตียงก็จะเป็นสี สีอย่างไรฟ้าๆเขียวๆนะครับน้ำเงิน กับสีนี่ก็เป็นสีน้ำตาลอ่อน ห้องนอนก็จะมีระเบียง ไปเปิดไปชมบรรยากาศครับไปรับลมแต่ว่าผมจะใส่กระจกครับไม่ใส่กระจกอ้อมเลยครับเอาไว้เป็น ห้องทำงาน ง่ายไม่อยู่พี่แล้วครับห้องทำงานมาเลย แล้วครับแบบห้องนอนมันหน่อยครับก็เลยต้องเฮ็ดต่อออกไปเพื่อ เฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ไม่เมื่อยนะเขาก็นอนเลยครับ นี่สีขาวมันนี่ทาสีจริง อันนี้ห้องคิตตี้ของน้องที่เอลก็เหลือแต่วาดหน้าเขียนคิ้วเขียนตาให้เพิ่นครับ ก็สิแล้ว มื้ออื่นก็สิให้ นี่ครับมื้ออื่นมาติดบัวกัน มื้ออื่นสิให้ช่างโหลดเพิ่นเอาแท่นมายกแท่นมาครับ เราจะไปยกแท่นซอยเพิ่นเพิ่นยังเฮ็ดงานหนักบ่ได้ เราจะมาตัดบัวใส่ ทาสีจริงละมื้อนี้ เป็นสีขาวทั้งนี้ทั้งละท่าทั้งนี้ท่าแหละครับนี่เป็นขาว นี่แผงนี้ท่าเสร็จแล้ว รอบนึงครับหนึ่งรอบเป็นสีขาวยังบ่ ฟันบรีบ่ พาพี่น้องเบิ่งออกเบิ่งมุมกว้างยังไง นี่ครับระเบียงด้านนอกอะตอนนี้ก็ โป้เรียบร้อย ปิดหูน็อตเรียบร้อยครับเหลือแต่ลงสีครับ แต่ว่าจะเอาไว้ทาสุดท้ายหมู่เพราะว่าเดี๋ยวต้องทาสีผนังนี่ครับ ทาสีผนังให้เสร็จแล้ว ทาสีผนังเสร็จแล้วค่อยมาทาสุดท้ายครับเพราะว่าทา ยังบ่ทาต้องไล่มาจากเทิงครับ ติดฝ้าทาฝ้าแล้วมาทาผนัง แล้วก็มาพื้นเนี่ยไว้สุดท้ายครับ เพื่อมันจะได้เสร็จไปเลย สี รั้วรอบ ระเบียงเนี่ยก็ ลงสีไปแล้วกันสนิม ก็เดี๋ยวสีลงสี ขาวครับบัดนี้ ขาวตัด เอาไว้ตอนเสร็จครับจังสิ ได้เห็นรูปร่างที่แท้จริงว่าเป็นจังได ให้พี่น้องเบิ่งมุมไกลจังหน่อย นี่ครับ บ้านสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน ตอนนี้สิเสร็จละสิเร่งให้เสร็จ ใส่ปีใหม่นะได้ขึ้นไปอยู่ มีแต่ ช่องอื่นเพิ่นอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับเจ้าของบ้านเองก็ถ้าเราอัปเดตในช่องเจ้าของจักเทื่อมื้อนี้ก็ ต่างเฮ็ดเวียกแล้วก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ที่เสร็จแล้วครับหลังนี้ครับ เหลือแต่ทาสีกับทา น้ำยา A100 ครับน้ำยาเคลือบ ค่อยๆเฮ็ดไป สีแล้วแล้วครับใกล้สิเข้าที่เข้าทางแล้วของก็หกเพราะเดี๋ยวหลังนี้เสร็จก็คงสิเข้าที่เข้าทางครับคงสิเก็บสิเมียนละบาดนี้ ก็ให้มันเหลือแต่ครัวครับ ครัวก็สิมาสร้างตรงนี้ แล้วสิยกกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินออกครับ ยกกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน ย้ายออกแล้วก็สิยกครัว เฮ็ดครัวกับหม้องนั่งกินข้าวไว้ตรงนี้ก็คือสิเข้าที่เข้าทางครับ ทาสีเสร็จ ทาสีรอบนึงครับทาสีเสร็จแล้วเขาก็ ใส่ระเบียงด้านนอกก็ โอ้ช่างโหลดมาตรวจงานบ่ นะเสียงดังจังหน่อยครับ ไม่ได้ตัดเข้ามุม ให้เป็น ด้านหน้ามันครับ ที่ ยื่นออกมา ประมาณเมตรหนึ่งครับ ได้ยื่นเหล็กออกมาแล้วก็เลยต้องเอาแผ่นมาปูใส่ เพราะจะมีพื้นที่ มุมกว้างครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเหลือแต่ งานเก็บรายละเอียดครับเหลือแต่งานสีงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะ อันนี้ก็จะไม่เฮ็ดบันไดครับ อันนี้เป็น ไม้พื้นครับเอามา แอบพายเอา เป็นบันได หนา25ครับอันนี้อันใหญ่ จะไม่เป็นบันได เป็นบันไดตัว L แต่ผมวัดเบิ่งแล้วมัน4 เมตรกว่าครับมันสิบ่พอ แต่ต้องเบิ่งอีกที่หนึ่งวางแผนใหม่อีกที่หนึ่งครับว่าสิเฮ็ดแนวใด ทางโหลด มาแต่ ธุระ
ไม่ได้เจีย
แวะเข้ามา
ไม่ได้เจียใช่
พอดีป่ะ
ไม่ได้เจียไม่เยอะ
พอดี
ป้าปานเอาตลับเมตรมาเอาเนาะ งานฝีมือครับ ทำระเบียงข้างหน้า แต่งานรายละเอียดเนาะงานตกแต่งมันว่า เอาแล้ว ก่อนปีใหม่ป่ะเฮา
แล้ว
ปีใหม่ใช้ได้ง่ายเขาดูครับ
แล้วแม้
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วด้านหน้าเฮาครับ1 เมตรครับ เอาไว้ปูเอาไว้จริงๆอ่ะผมว่าสิเอาไว้มานั่งเบิ่งป่า นี่ครับข้างบ้านนี่ เวลา ตอนแรกว่าสิเฮ็ดบ่อปลาคาร์ฟครับมานั่งเบิ่งย้อนขาเบิ่งป่า บ้านนี้ลูกสาวครับน้องที่แอลว่า มันเป็นสระว่ายน้ำมาสั่นบ่ให้เลี้ยงป่า มันได้เฮ็ดแล้วก็เลยต้องได้ปูครับบัดนี้ก็สิได้มานั่งเบิ่งลูกเล่นน้ำแล้วครับบัดนี้ เปลี่ยนจากนั่งเบิ่งป่ากัน นะครับมื้อนี้ก็ทาสี ช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกอย่างเดียวครับอยู่นี่แหละครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปมีแต่ นี่แหละครับ ทางวิโรจน์มาอัปเดตประจำเรียลไทม์ แล้วก็หลายๆช่องมี เจ้าบ้านท่าไรทายนี่แหละครับคลิปนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เฮ็ดเวียกมื้อนี้ทาสีครับเวียกของผมกะ ทาสีในบ้านแล้วก็เฮ็ดระเบียงด้านนี้ บ้านนี้ก็ซ้ำเสร็จครับเหลือแต่งานเก็บงานตกแต่งอย่างเดียว แล้วเฮ็ดบันไดนี่ครับ บันได แล้วก็งานสีงานรายละเอียดอย่างเดียวครับก็สิเสร็จครับ หลังนี้ก็ เสร็จ ก็สิเหลือ งานรายละเอียด ทาสีครับทาสีสีตัวบ้านบ่ได้ทาครับแต่ว่าเป็นท่าเอลอย น้ำยาเคลือบ ครับบรรยากาศยามแลงพอดี พากันเลิกงานละ ได้ทั้งรถทำตามปะ
โอ้คักคักคัก ตาม
มาได้ใส่มือนี่
มันนี่ไปใส่นี่ธกส
โอ้ อย่าว่าอย่าว่าคู่คนผมเพิ่งไปใส่มา เต็มแล้วตันแล้ว <laughs> เพิ่งไปใส่มาครับ ใส่ดอกนะ
แมน
ต้นบ่มีใส่กับใส่ดอกซะก่อน <laughs> ช่วงนี้ บ่ว่าไผครับ นี่ครับบรรยากาศบนระเบียง ดอกบางมุมไกล บนระเบียงบ้านครับ ตอนนี้ก็โป้หัวน็อตเก็บเรียบร้อยครับเหลือแต่ ทาสีจริงครับแต่ว่าที่ทาตัวบ้านก่อน ระเบียงเอาไว้เบิ้งนี่นะครับ เบิ้งป่า เบิ้งบรรยากาศอยู่สวนครับ คอยนั่งริมน้ำ กับบ่อน้ำบันไดครับบ่ริมบันไดครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่ตะข่ายเอาไว้นอนดูดาวเอาไว้นอนเล่น รีแลกซ์ผ่อนคลายครับ เป็ดสองตัวขึ้นละ คลิปนี้พาพี่น้องมาอัปเดตบ้านครับ บ้านโคกหนองนาบ้านนิพนธ์คำตะกาครับ บ้านสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน กาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ